สวัสดีวันจันทร์ค่ะ วันนี้พ่อจักรกับแม่นกมีข่าวดีมาแจ้งพี่ๆแฟนเพจพี่นาคินกับน้องภูมินด้วยนะคะ พ่อจักรกับแม่นกกำลังจะไปรับพี่นาคินกลับบ้านกันค่ะ ดูจากสีหน้าและแววตาแม่นกได้เลยนะคะ มีความสุขมากค่ะ ลูกชายจะได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วค่ะ ถึงโรงพยาบาลแล้วค่ะ มาถึงเจ้าหน้าที่ก็บอกให้แม่นกไปขอใบนัดเพื่อตรวจแอคโคหัวใจวันที่ 27 กรกฎาคมนะคะ พี่นาคินรักษาด้วยบัตรทองนะคะ แต่ก็จะมีส่วนต่างส่วนเกินที่บัตรทองเขาไม่ได้ครอบคลุมหรือว่าดูแลค่ะ แม่นกต้องจ่ายเองนะคะ หลายหมื่นเลยค่ะ คุณหมอเก่งมากๆเลยค่ะ พ่อจักรกับแม่นกต้องกราบขอบคุณคุณหมอและเจ้าหน้าที่พยาบาลมากๆนะคะ ที่ดูแลพี่นาคินจนอาการตอนนี้ดีขึ้นแล้วค่ะ ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยนะคะ ขอบคุณพี่ๆแฟนเพจพี่นาคินมากๆค่ะ ที่เอ็นดูน้องติดตามน้องแล้วก็ให้กำลังใจน้องค่ะ จ่ายเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
สวัสดีครับให้กอดหน่อย
ครับ เดี๋ยวติดธุระอยู่แป๊บนึงนะครับผม
อ่ะนั่งตรงนี้ครับนั่งตรงนี้
พอดีพาน้องมาโรงพยาบาล ครับ
ขอบคุณค่ะ เก่งจัง
ครับ
สวัสดีครับพี่พี่ FC หน่อยเร็ว เร็วแม่ถ่ายคลิปไว้ให้เร็ว
ครับผมขอบคุณครับ
อ่ะ สวัสดีครับพี่พี่ FC ก่อนสวัสดีครับ
มาแล้ว
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ เย็บ เดินอย่าอยู่ใกล้ค่ะเพราะว่าอาจจะมีคนเขาไม่รู้ว่าหนูผ่าน หนูต้องเดินห่างๆนะ
ใส่แมสดีๆ อ๋อไหนแม่ดูเส้นเลือดใหญ่ดิ อ๋อ นี่คือเส้นเลือดใหญ่เหรอลูก
ตรงนี้ก็มีตรงจบ
เหรอ เจาะตรงไหน
ตรงนี้ตรงที่เดิมที่คิดสี
นั่งรอพ่อไปเอารถมารับนะคะ หลังจากที่หยุดยาวมานานค่ะ วันนี้เป็นวันจันทร์ทำงานวันแรกค่ะ คนเยอะมากๆค่ะ แล้วก็รถติดมากๆเลยนะคะ พี่นาคินก็นั่งรอแบบเซ็งๆค่ะ บ่นว่าหิวข้าวมากๆเลยค่ะ มาถึงก็กอดตุ๊กตาเน่าของเขาก่อนนะคะ ตุ๊กตากระต่ายค่ะ เล่นตั้งแต่หูกระต่ายมีจนตอนนี้หูกระต่ายหายแล้วจ้า มาถึงห้องแล้วครับ หิวมากเลย กระหายหิวครับ ไก่ย่าง <laughs> ข้าวเหนียว อยู่โรงพยาบาลกินแต่ของจืดๆน้องบอก ใช่ไหมลูก อร่อยไหมครับ อร่อยครับ แม่ซื้อไก่ย่างให้ค่ะ กับข้าวเหนียว มาถึงห้องก็โซยข้าวเหนียวกับปิ้งไก่ไก่ย่าง
ให้กินก๋วยเตี๋ยวไปแล้วแต่ว่ามันไม่หาย มันไม่อิ่ม
กินก๋วยเตี๋ยวมาแล้วนะคะเนี่ยไม่อิ่มค่ะ จัดอีกแล้วค่ะ หลังจากที่กินข้าวกินยาเสร็จแล้วก็นอนหลับนะคะ พี่นาคินบอกว่าคิดถึงพ่อจ๋ากับแม่นกมากๆเลยค่ะ ขอนอนกอดหน่อยนะคะ กอดจนหลับไปเลยจ้า เอ็นดูลูกมากๆค่ะ ขอบคุณพี่ๆแฟนเพจมากๆนะคะ ที่เอ็นดูน้องติดตามน้องแล้วก็ให้กำลังใจน้องค่ะ พ่อจักรกับแม่นกต้องกราบขอบคุณมากๆเลยนะคะ เอาไว้พี่นาคินตื่นเดี๋ยวแม่นกจะให้พี่นาคินมาทำคลิปให้พี่ๆแฟนเพจได้ดูกันนะคะ ตอนนี้ขอนอนก่อนครับ สวัสดีครับ